สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ถึงคิวแล้วนะครับสำหรับเจ้า isuzu d-max สองจุดห้า Platinum นะครับ Super Platinum คันนี้นะครับ isuzu d-max สองจุดห้า นะครับ Highlander Super Platinum นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ขอรายงานตัวนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าพิเศษมากนะครับ หน้าปกผมลงให้เลยว่าไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้น่าจะเป็นไมล์แท้เลย แปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับสำหรับ isuzu d-max Super Platinum ปี สองพันสิบ คันนี้นะครับ หน้าปก แปดหมื่นเก้าพัน กิโลไม่ใช่ราคาขายนะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยว่าราคาคุ้มค่ามากถ้าใครได้ไปนะครับ คันนี้นะครับผมจะแจ้งราคาท้ายคลิปนะครับ ดูรถจนจบนะครับ แล้ว ให้ลูกค้าตัดสินใจว่าคันนี้ลูกค้าจะพอใจที่จะซื้อไหมนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจ ผมจดเบอร์โทรไว้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับสำหรับ Isuzu Platinum คันนี้ หน้าเดิมท้ายเดิมสีเดิมกระจกเดิมน็อตเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าสวย ครบไม่มีตำหนินะครับ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ คันนี้ลูกค้าดาวเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ งวดอยู่ที่ เจ็ดพัน ถ้วนกับ เจ็ดพันหกร้อย บาท อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกผ่อนนะครับ คันนี้ดาว สามหมื่นห้าพัน งวดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็ เจ็ดพันหกร้อย อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกผ่อนว่ากี่งวดนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าถ้าใครได้ไปคุ้มค่ามากนะครับ ถ้าเป็นเงินสดถามว่าลดได้ไหมลดได้นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาท้ายคลิปให้ดูรถกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้พิเศษยังไงเดิมทุกอย่างเดิมทุกชิ้น ไม่มีทำสีแม้แต่จุดเดียว ไม่มีการล่องรอยน็อตขันแม้แต่จุดเดียวนะครับคันนี้ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูรถได้ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ร้านเราชื่อเต็มๆว่าหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ ช่อง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าพิเศษต่างๆนะครับ ผมจะให้ดูกันแบบความเงางามนะครับ คันนี้สวยจริง เป็นโทนสีเทานะครับเขาว่าโทนสีเทาของ isuzu d-max ตัวนี้ ทำมาไม่เยอะนะครับ สีนี้นะครับทำมาน้อยนะครับ มาดูเริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เดิมๆโรงงานทุกอย่างนะครับ นี่คือเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับอ่าสงสัยเจ้าของเดิมซื้อมาแทบจะไม่ได้ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับเนี่ยดูนะครับกระจังโครเมียมนะครับ ไฟตาโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับสีเดิมๆนะครับดูนะครับสีเดิมเลยนะครับคันนี้กระจกเดิมทุกบานนะครับ ตัวนี้กระจกเดิมทุกบานความฟังเสียงครับ ความบางนะครับเนื้อนะครับเนื้อความเงางาม ทุกอย่างนะครับดูกระจกนะครับตัวนี้เดิมนะครับเดิมจริงแท้แน่นอนวันนี้จะให้แบบละเอียดยิบเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจก็จดเบอร์โทรไว้ก่อนเลยศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หกนะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับยินดีให้บริการนะครับคันนี้ดูนะครับดูจากตัวนี้นะครับ โครเมียมนะครับดูบันไดครับบันไดข้างสังเกตการใช้งาน น้อยน้อยหรือมากดูได้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้เดิมๆสวยเลยนะครับกิฟเลย นี่นะครับโครเมียม ตัวนี้แทบจะไม่มีตำหนิเลยให้เห็นเลยทุกอย่างนะครับถ้าใครมองหารถมือสองก็คือสภาพนี้เลย ตัวนะครับตัวด้านข้างดูนะครับตัวด้านข้างสะอาดมากนะครับ ตัวด้านข้างดูครับเนี่ยร่องรอยประตูเดิมสีเดิมความเงางามทุกอย่างยังเหมือนเดิมดูกรประตูแล้วกันนะครับ เนี่ย ของเดิมๆแท้ๆรถใช้งานน้อยจริงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูตัวนี้เห็นไหมครับดูได้เลยใสปิ้งเลยเหมือนรถมือใหม่ป้ายแดงนะครับ ตัวนี้เหมือนใหม่ป้ายแดงใครได้ไปคุ้มค่ามากนะครับน็อตไม่มีการขยับเลยนะครับน็อตไม่มีการขยับสีนี้เดิมของโรงงานเลย สีเดิมมาเลยนะครับตัวนี้ สีเดิมตะเข็บนะครับร่องรอยตะเข็บ ดูนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกอย่างทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะครับ ตัวนี้ได้เดิมทุกชิ้นการันตีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเดิมทุกจุดนะครับไม่มีแม้แต่จุดเดียวที่เคลมสีนะครับดูหลังคา หลังคานะครับไม่มีสนิมไม่มีทุกอย่างเดิมหมดเลย นะครับเดิมทุกอย่างเลยนะครับคันนี้ได้เดิมทุกอย่างหลังคาไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยการขูดขีดนะครับ ดูนะครับคันนี้ ร่องรอยร่องยางนะครับร่องยางขอบประตูเนี่ยเนียบกริบเหมือนเดิมนะครับไม่มีการเคลมสีมาเลยนี่นะครับ ภายในข้างบนนะครับเนี่ยกันศาสตร์ตัวนี้ยังอยู่ของโรงงานยังเหมือนเดิมป้ายแดงออกมาใครใครซื้อรถป้ายแดงจะรู้เลยตัวนี้ยังอยู่ครบดูพื้นข้างในนะครับ เนี่ยคือคันนี้สภาพดูนะครับคอนโซลหน้านี่คือเดิมโรงงานแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้น อันนี้คือเดิมเดิม ดูนะครับเดิมเดิมเลย นี่นะครับเดิมแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์หัวเกียร์ไม่มีชำรุดนะ ใช้งานน้อยใช้มาใช้งานมากดูได้เลยดูนะครับตัวปรับเนี่ย ตัวปรับถ้าใช้งานมากๆมันจะลอกนะครับมันจะลอกหมดเลยแต่ตัวนี้ไม่แปดหมื่นใช้งานน้อยจริงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับ พื้นเบาะนะครับ เบาะมาก เบาะเนียนมากเลยนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ เบาะแคบข้างหลังนะครับ พลาสติกยังอยู่เลยเห็นไหม ตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ทุกอย่างคันนี้ภายในฝั่งนี้นะ ฝั่งซ้ายนะครับร่องรอยน็อตไม่มีการขันนะครับ ปี สองพันสิบ แท้แน่นอนตามเบลเลย นี่นะครับ ปี สองพันสิบ ผลิตวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เก้า นะครับ ปี สองพันสิบ แน่แน่นอน มี code number ของรถอีซูป้ายแดงแท้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า หลายคนจะไม่รู้นะครับ เนี่ยคือ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เก้า ปี สองพันสิบ เห็นไหมครับ นี่คือวันปีผลิตรถนะครับ ของแท้แน่นอน นี่ครับ ดูนะครับ บันไดข้างสวยมากนะครับ ตัวนี้ด้านข้างนะครับร่องรอยไม่มีการทำสีแน่นอนนะครับ บางครับล้อแม็กนะครับ ดู นี่แม็กยังไม่ได้ไปปัดเงานะครับ เดิมเดิมเดิมโรงงานนะครับ ยางยางดีสี่เส้นยางระบบยางใหม่เลยนะครับ ยังใหม่ๆเลยยางนี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ยางยังใหม่ๆเลย ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับคันนี้นะครับ ตัวนี้ด้านท้ายไม่มีสติกเกอร์เดิมนะครับ เดิมทุกอย่างนะครับ เป็น super titanium นะครับ super titanium แล้วนะครับคันนี้เป็น isuzu d-max super titanium นะครับ ไฟท้ายนะครับ มีตำหนินิดเดียวนะครับ คือไฟท้ายตรงนี้นะครับ เห็นไหม เล็กๆ แค่นี้นะครับ นอกนั้นไม่มีร่องรอยจุดนะครับ ดูการขึ้นลงนะครับ ของบันไดที่กันชนท้ายไม่มีแทบจะไม่มีให้เห็นการขึ้นลงเลยนะครับวุบเปิดดูครับ ตัวนี้รอยอาร์คโรงงานยังอยู่เห็นไหมครับ อันนี้เดิมจริงแท้แน่นอนเห็นไหมครับคันนี้เดิมนะครับ ตะเข็บเดิมทุกอย่างมาซอกเดิมนะครับ วันนี้ผมจะให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ เพื่อการตัดสินใจลูกค้าได้เลย ตัวนี้แล้วเห็นไหมครับ แผ่นตัวนี้ยังเดิมเลยเนี่ย มีพลาสติกรองตัวเดิมของโรงงานแท้ต้องเป็นตัวนี้นี่ต้องมีตัวเดิมๆก็คือยังได้เดิมนะครับ ตัวเดิมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถ้าน็อตหายน็อตอะไรปุ๊บตัวนี้จะหายไปด้วยแผ่นพลาสติกนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ยังได้เดิมนะครับคันนี้เดิมจริงนะครับ แล้วก็ถามว่าร่องรอยขูดขีดมีไหมนะครับ มีตัวนี้นะครับ มีตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้นิดนึงนะครับ นอกนั้นไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ตัวนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีนี่นี่นิดจุดหนึ่งนิดนึงนะครับนี่ นอกนั้นไม่มีเลยนะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ นิวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ตามเดตบันไดข้างดูนะครับ การใช้งานเนี่ยการใช้งานมากน้อยต้องดูบันไดข้างการขึ้นลงนะครับ เนี่ย มาตั้งแต่ติดเดิมโรงงานป้ายแดงนะครับ ยังเหมือนเดิม กระจกเดิมทุกบานนะครับ เห็นไหมตัวนี้กระจกเดิมร่องรอยสวยมาก ไม่มีร่องรอยขูดขีดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับนั่นมีตัวหนึ่งนิดนึงนะครับ ตัวนั้นนิดนึงอีสุแท้โอเคเลยเห็นไหมครับ ของแท้อีสุนะครับ ตัวนี้ปุ๊บโลโก้ไฮแลนเดอร์ไม่มีการแกะออกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปมาเลยนะครับปั๊บ ผมจะให้ดูนะครับ ตัวนี้พับกระจกได้นะครับ กดพับกระจกได้ safety lock ปรับปุ่มกดไฟฟ้าได้หมดนะครับ กระจกขึ้นลงด้านข้างนะครับ ไม่มีตำหนินะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนพวงมาลัยไม่มีการลอกนะครับ ดูนะครับ ผมจะให้ดูเลขไมล์นะครับ นี่นะครับ ปั๊บ สตาร์ทเครื่องโชว์เลย เห็นไหมครับ ไมล์แปดหมื่นเก้านะครับ ผมไม่ได้โกหกลูกค้า ผมเอาตามนี้เลย ตามจริงเลย ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เสียงเครื่องดังนิ่มๆ ไฟไม่ขึ้นไม่โชว์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็สตาร์ทให้ดู ตัวนี้เห็นไหมครับ รอยอาร์คโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับ ตะเข็บนะครับ ดูตะเข็บตะเข็บอ่า ตะเข็บเดิมๆนะครับ เดิมๆเนี่ยเดิมๆนะครับ ของเดิมแท้แน่นอนเลยเนี่ย นี่เห็นไหมครับ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ นี่นี่นะครับ อันนี้เดิมๆแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าใครมองหาแบบว่าอยากได้รถมือสองสภาพเดิมๆ ไม่เคยแบบไม่มีร่องรอยขูดขีดไม่มีการเคลมสีอะไรเลยสักจุดคันนี้เลยนะครับ ดาวสามหมื่นห้าจบนะครับ งวดเจ็ดพันนะคันนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยครับ ตัวด้านข้างเห็นไหมครับ ไม่มีตำหนินะครับ สีเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะพาไปชมห้องเครื่องกันเลยนะครับ ดูนะครับ คันนี้ล้อแม็กตัวโนรน่าไม่สวยเดี๋ยวเราไปปัดให้ใหม่นะครับ นี่ตัวนี้จะมีเกียร์ขึ้นนะครับ นอกนั้นไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับ เพื่อการตัดสินใจ ให้ได้ลูกค้าให้ได้เลยนะครับ คันนี้เจ้า Isuzu D-Max นะครับ Super Platinum นะครับ คันนี้สวยกิฟนะครับ ไม่มีตำหนิให้เห็นแน่นอน มาดูห้องเครื่องครับ อ่านะครับ สภาพห้องเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ เริ่มจากตัวแรกแฝนฝากระโปรงนะครับ เดิมไม่เดิมดูครับ เนี่ย สวยไม่สวยดูแค่ตัวนี้สติกเกอร์ ตัวนี้ก็รู้แล้วว่าสวยแท้แน่นอน แผ่นกันความร้อนดูนะครับ ไม่มียุ่ยไม่มีสลายนะครับ ดูนะครับ เม็ดองเม็ดนะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ซุ้มเดิมข้างในนะครับตะคงตะเข็บเดิมหมดเลย ไม่มีร่องรอยการถูกถอดแม้แต่น็อตแม้แต่ขันแต่แต่จุดเดียวนะครับ ดูนะครับปั๊บนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้ยังไม่มีการขันเลยเห็นไหมครับ แทบจะไม่มีการขันเลย เห็นไหมครับน็อตทุกอย่างนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปิดฝาครอบเครื่องให้ดูกันเลย ว่าเดิมจริงไหมนะครับคันนี้ดู เห็นไหมเดิมไหมนะครับ เดิมทุกอย่างนะครับดูนะครับ ทุกอย่างรอยเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างน็อตโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับ mark เมิร์กของโรงงานนะครับ ตัวนี้แผ่นเพจเดิมแท้แน่นอนนะครับ ดูน็อตไม่มีการขยับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างไม่มีการขยับเขยื้อนเห็นไหมครับ แต้มสีทุกอย่างเลย คือเดิมโรงงาน เดี๋ยวผมจะถอดฝาครอบเครื่องให้ดูว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะครับ ตัวนะครับดูฝาครอบเครื่องครับ ดูตัวนี้ไม่มีการขยับเขยื้อนสายไฟเม็ดอาร์คทุกอย่างโรงงานเดิมไม่มีการแตะต้องดูนะครับเดิมทุกชิ้นไม่มีการแตะต้องน้ำมันไม่มีซึมแม้แต่หยดเดียว ให้เห็นนะครับทุกอย่างรอยมาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับทุกอย่างดูครับปลั๊กฟงปลั๊กไฟเดิมหมดไม่มีการเคลื่อนนะครับดูนะครับ เนี่ย นี่คือถ้าใครออกเคยออกรถป้ายแดงจะรู้เลยนะครับว่าน็อตทุกตัวโรงงานป้ายแดงเขาจะทำสีตามใบทั้งหมดทุกอย่างนะครับคันนี้เหมือนกัน ทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมไม่มีการขันทั้งสิ้นเห็นนะครับ ไม่มีการขันน็อตอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับน็อตห้องเครื่องถือว่าสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยสำหรับมือสองหาสภาพนี้ไม่ได้อีกแล้วรถสิบกว่าปีนะครับคันนี้ปี สองพันสิบ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว สิบสอง ปีสภาพแบบนี้ลูกค้าหาที่ไหนได้ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ผมการันตีให้ได้นะครับวันนี้คันนี้สวยจริงนะครับไม่ได้บอก อ่าให้ลูกค้าได้แบบพูดได้เต็มปากเลยว่าคันนี้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูฝาครอบเครื่อง เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันนะครับคราวนี้นะครับ เห็นดูไหมครับเนี่ย ไม่มีน้ำมันเครื่องให้ให้หยดแม้แต่หยดเดียวนะครับดูนะครับเดิมจริงเดิมทุกอย่างทุกจุดนะครับคันนี้ บอกได้เลยเดิมจริงๆนะครับเดิมมากนะครับบอกจริงโอเคครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าฟังกันนะครับคราวนี้ นะครับผมเอาฝาครอบไปไว้ด้านท้ายรถแล้วอ่ะผมจะสตาร์ทให้ลูกค้าได้ฟังกันเลยว่าสตาร์ทติดยากไหมนะครับ ดูนะครับ ติดแล้วนะครับ เสียงเครื่องยนต์ดังนิ่มมากนะครับ ดูนะครับ เสียงเครื่อง ใหม่ป้ายแดงนะครับ ใหม่ป้ายแดงดู นะครับ ดูครับอีซู เห็นไหมครับ เสียงเครื่องสตาร์ทใหม่ๆยังดังนิ่มขนาดนี้นะครับดูถ้าน้ำมันเครื่องหล่อลื่นขึ้นมาแล้วมันจะเงียบขนาดไหนนะครับเห็นไหมครับมีดันมีไอไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับ แทบจะไม่มีให้เห็นเลยเห็นไหมครับไม่มีควันอะไรดันขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับคันนี้บอกได้เลยหนูดูลูกรอกสายพานยังเดิมๆไม่เคยขันน่ะ ดูน็อตยังไม่เคยขันมาร์กยังไม่เคยขยับเขยื้อนออกนะครับดู นะครับ เดี๋ยวผมดูอัตราการเร่งผมจะเร่งให้ดูนะครับเร่งให้ฟังกันนะครับ คันนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมากนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปชมช่วงล่างกันต่อครับคราวนี้ ไปไปดูห้องเครื่องกันครับไปดูช่วงล่างกันนะครับระดับพวงมาลัยปรับได้นะครับปรับขึ้นได้นะครับเนี่ยปรับได้ สามสี่ ระดับเลยนะครับ เนี่ย เสียงเครื่องข้างในเงียบมากนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ สภาพนี้ใหม่กิ๊บจริงๆนะครับผมการันตีให้ได้ว่าใหม่จริงนะครับคันนี้ ไม่ได้อันนั้นเลยนะครับแบบว่าอ่าตั้งแต่ซื้อรถมาก็ก็เดิมจริงๆครับพี่เดิมเดิมทุกคันเดิมจริงๆนะครับคันไหนสวยจริงๆผมก็บอกว่าสวยนะครับสวยทุกคันนะครับที่ทางร้านหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์สองพันสิบเก้าเอามาลงขายใน YouTube ให้ลูกค้าการันตีได้ทุกคันครับพี่นะครับคันนี้เดิมจริงสวยจริงนะครับดูนะครับ เนี่ยเดิมจริงครับจริงๆไม่มีลอกไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย ไม่แปดหมื่นเก้าเลยนะครับคันนี้ อ่ะครับเดี๋ยวผมจะเอาเข้า ลิฟต์ให้ลูกค้าได้ชมช่วงล่างกันแล้วนะครับคราวนี้ มาแล้วนะครับมาถึงช่วงล่างกันเลยนะครับคราวนี้สำหรับคันนี้ Isuzu D-Max Super Platinum นะครับ อ่า Super Titanium นะครับคันนี้ปี สองพันสิบ แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูด้านหน้าเดิมแท้แน่นอนไหมช่วงล่างนะครับเห็นไหมครับของเดิมแท้แน่นอนนะครับดูนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับทุกอย่างเดิมนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะครับมีการพ่นซีลโค้ดกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับเดิมแท้โรงงานดูยังไงนะครับดูเนี่ยครับมีการพ่นซีลโค้ดเรียบร้อยนะครับเนี่ยพ่นซีลโค้ดกันสนิมดูนะครับ ดูเห็นไหมครับอ่าตัวนี้หมายเลขเครื่องด้านล่างนะครับถ้าใครซื้อป้ายแดงจะรู้ดีนะครับเคยเห็นเลยไหมครับเห็นไหมน้ำมันเครื่องไม่มีซึมแม้แต่หยดเดียวให้เห็นนะครับเห็นไหมครับ รอยมาร์คโรงงานยังอยู่ครบหมดเลยนะครับทุกอย่าง เดิมนะครับเดิมหมดเลยนะครับ ลูกหมากสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังแจ่มๆใช้ได้นะครับ แผ่นคลัตช์ทุกอย่างเดิมนะครับน็อตเดิมโรงงานเห็นไหมครับน็อตเดิมทุกอย่างเลยนะครับไม่มีการเคลื่อนนะครับน็อตท่อไอเสียเดิมคันนี้เดิมทุกชิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมครับตัวด้านล่างนะครับมีการพ่นซีลโค้ดกันสนิมนะครับพ่นไว้เดิมโรงงานป้ายแดงมาเลยนะครับพ่นไว้แล้วนะครับเรียบร้อยตัวนี้นะครับมีการพ่นมาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับเราไม่ต้องกลัวว่ารถจะขึ้นสนิมเลยต่อไปนะครับคัดส่งคัดสีเขาทำมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ อันนี้เดิมแท้แน่นอนเห็นไหมครับเดิมจริงๆเนี่ยเดิมรอยวงอาร์คทุกอย่างนะครับเห็นไหมเดิมเดิมหมดเลยนะครับคันนี้ บันไดข้างตัวด้านข้างเดิมหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับท่อไอเสียดูดูท่อไอเสียนะครับยังยังกิฟเลยเห็นไหมยังไม่มีอันนั้นเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับข้างหลังนะครับดูนะครับบูทหูนงหูแหนบยังดีๆหมดเลยนะครับทุกอย่างนะครับพ่นซีลโค้ดกันสนิมไว้เรียบร้อยหมดเลยนะครับคันนี้ เนี่ยนะครับรอยมาร์คโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับแต่ยางอะไหล่ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะหาใส่ให้นะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องยางอะไหล่นะครับ บูทหูนงหูแหนบอยู่ในสภาพดีทุกอย่างพร้อมใช้งานหมดเลยไม่มีล้อไม่มีซึมนะครับไม่มีซึมแน่นอนเห็นไหมครับด้านโค้งด้านข้างตัวนี้รอยมาร์คลุงยังอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ โอ้ยมันล้างอัดฉีดกันยังไงเนี่ยนะครับเห็นไหมไม่สะอาดเท่าไหร่นะล้างอัดฉีดเดี๋ยวล้างอีกรอบนึงนะครับช่วงล่างแต่การันตีได้เห็นไหมครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีน้ำมันซึมไม่เห็นปั๊มวงปั๊มคลัตช์น็อตได้มีการขยับเขยื้อนทุกอย่างนะครับยังเดิมๆหมดเลยนะครับอ่า คันนี้ผมบอกได้เลยว่าเดิมทุกชิ้นนะครับ ก็ดูไปจนหมดแล้วนะครับผมก็รายงานให้ลูกค้าได้ชมกันหมดแล้วนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับช่วงล่างห้องเครื่องทุกอย่างนะครับผมรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันหมดแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมจะเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทดาวเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับงวดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับโทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับคันนี้นะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนที่แห่งไหนนะครับ เราบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านได้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไหนเราก็จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าได้นะครับขอให้ลูกค้ามีอาชีพ ทำงานแล้วก็ สามารถนะครับยืนยันกับทางไฟแนนซ์ได้ว่าเราทำงานจริงนะครับมีใบรับรองเงินเดือนหรือว่าอะไรต่างๆหรือว่าบัตรประชาชนใบเดียวทำงานเกษตรกรหรือว่าเปิดร้านค้าขายออกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรต่างๆได้หมดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมบอกว่าดาว สามหมื่นห้าพัน จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น นะครับงวดอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับถ้าเป็นเงินสดลดได้นะครับเงินสดโทรเข้ามาแล้วก็ถามว่าลดได้ไหมลดได้นะครับสำหรับคันนี้ ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทท่านได้รถเหมือนกับป้ายแดงไปเลยนะครับไม่เหมือนยิ่งกับป้ายแดงนะครับไม่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ isuzu d-max นะครับ แพท super platinum เลยนะครับคันนี้ไม่มีแม้แต่จะตำหนิให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าเดิมทุกอย่างเดิมทุกชิ้นนะครับราคาก็ไม่ถือว่าไม่แพงนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคานี้พร้อมโอนให้ลูกค้าทันทีนะครับ เล่มพร้อมโอนให้เรียบร้อยนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็ได้นะครับดาว สามหมื่นห้าพัน นะครับดาว สามหมื่นห้าพัน งวด เจ็ดพัน นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าเข้ามาดูรถได้นะครับได้เลยที่ หจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับหรือว่าช่อง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับคันนี้ผมการันตีให้เลยว่าสวยจริงนะครับถ้าลูกค้าอยากได้ก็โทรศัพท์เข้ามาเลยนะครับโทรสอบถามกันก่อนนะครับปรึกษากันก่อน ทุกอาชีพออกได้นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่ท่านคิดนะครับ เราก็บริการจัดไฟแนนซ์ส่งมอบถึงบ้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ เช็คทุกอย่างให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาท งวดอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ ดาวดาวเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ งวดอยู่ที่ เจ็ดพัน ลูกค้าจากดาวมากดาวน้อยควบโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าลูกค้าดูจนหมดแล้วตัดสินใจยังไงก็โทรหาผมได้นะครับ ยังมีรถเข้ามาจะรีวิวให้ลูกค้าไปเรื่อยๆ ทั้งวีโก้ไทเกอร์นิสสันนาวาร่าจะค่อยๆ ทยอยรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับคันนี้ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ isuzu d-max Super Platinum นะครับ Super Super Titanium นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบ เครื่อง สองพันห้า นะครับ คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นเงินสดลดได้นะครับ แต่ถ้าเงินดาวน์ก็อยู่ราคานี้แล้วก็ ดาวน์ สามหมื่นห้าพัน จัดไฟแนนซ์ สามแสนหกหมื่น งวดอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ อันนี้เป็นงวดคร่าวๆให้ลูกค้าได้ ตัดสินใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ฝากไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ